สวัสดีค่ะ พบกับวิชาแนลหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้านค่ะ คลิปนี้วิมาแชร์เทคนิค บีบวิปครีม บีบยังไงให้ได้วิปครีมขึ้นฟูอยู่ตัวสูง พร้อมด้วยเมนูโกโก้ปั่นสูตรพิเศษ จะพิเศษยังไงตามไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลย ICEHOTBEVERAGES Topping กล่องนี้เลย เป็นครีมสำหรับกระบอกทำวิปครีมโดยเฉพาะค่ะวันนี้วิก็จะใช้ตัวนี้เลยในการบีบวิปคอนโดสูงๆ top บนเครื่องดื่มและเทผสมเมนูโกโก้ปั่นวิปครีมนะคะ ICEHOTBEVERAGES Topping จะบีบท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มได้แล้ว ยังสามารถเทผสมในเครื่องดื่มได้ด้วย แล้วยังสามารถบีบทำโฟมนุ่มๆ top บนเครื่องดื่มได้อีกด้วยนะคะ คือดีต่อใจแม่ค้ามากๆเลยค่ะ แล้วเรื่องรสชาติให้รสชาติที่อร่อยหอมมันหอมครีมนมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วิปปิ้งครีมกล่องนี้มีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงรสเพิ่ม เปิดกล่องเทใช้งานได้เลย คือโดนใจจริงๆค่ะ ICEHOTBEVERAGES Topping เป็นวิปปิ้งครีมสำหรับกระบอกทำวิปครีมโดยตรงนะคะ แต่มีความสามารถพิเศษ สามารถใช้งานคู่กับเครื่องตีวิปทั่วไปได้เลยค่ะ ก่อนการใช้งานทุกครั้งให้นำวิปปิ้งครีมออกจากช่องแช่แข็งนำมาแช่ในช่องตู้เย็นปกติก่อน1คืน เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าวิปปิ้งครีมจะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง เพื่อสะดวกต่อการใช้งานนั่นเองค่ะเพื่อนๆ มาดูส่วนผสมตัวถัดมากันเลยค่ะ ผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้อไหนได้เลยค่ะ ตามสะดวกนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ และตามด้วยน้ำร้อนค่ะ เรามาลงมือทำวิปปิ้งครีมไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเขย่ากล่องก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ เปิดกล่องได้เลยค่ะ กระบอกวิปปิ้งครีมที่วิจะใช้งานวันนี้เป็นกระบอกขนาด 0.5 ลิตรนะคะ เราก็จะใช้ปริมาณ ICEHOTBEVERAGES Topping อยู่ที่ 400 ml ค่ะ เทวิปปิ้งครีมลงไปได้เลยค่ะ 400 ml วิปปิ้งครีมต้องมีความเย็นมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆ สำคัญเลยค่ะ การใช้งานของกระบอกวิปปิ้งครีมทุกครั้งเราจะต้องนำกระบอกวิปปิ้งครีมไปแช่เย็นก่อนทุกครั้งนะคะ กระบอก 0.5 ลิตร เทวิปปิ้งครีม 400 ml ลงไปได้เลยค่ะ กระบอกวิปปิ้งครีมและตัววิปปิ้งครีมเองต้องมีความเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ความเย็นมีผลต่อการขึ้นฟู การบีบดอกสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการทำวิปปิ้งครีมนะคะ วิปที่เราเทลงไปก็จะได้ประมาณครึ่งกระบอกนะคะเพื่อนๆ จะไม่เต็มกระบอกนะคะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้ให้การขึ้นฟูสำหรับการขึ้นฟูของวิปค่ะ แล้วกระบอก 0.5 นี้เราจะใช้ก๊าซอยู่ที่ 2 หลอดนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนฝากระบอกวิปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาประกอบฝากระบอกวิปปิ้งครีมกันก่อนเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นท่อนำก๊าซนะคะ และนี่คือซีลยางค่ะเพื่อนๆซีลยางจะอยู่ตรงนี้ กดเข้าไปเลยนะคะกดลงไปให้แน่นๆได้เลยค่ะซีลยางจะมีหน้าที่ป้องกันการซึมการไหลรั่วของก๊าซนั่นเองหัวบีบดอกทิวลิปก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ น็อตตรงนี้คือน็อตต่อแกนดอกทิวลิปนั่นเองค่ะหมุนดอกทิวลิปลงไปได้เลยค่ะหมุนเข้าไปให้แน่นๆนะคะ ต่อมามาดูก๊าซค่ะสำหรับกระบอกครึ่งลิตรเราก็จะใส่ก๊าซ2หลอดนั่นเองนะคะถัดมานะคะเรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ ใส่ฝากระบอกวิปปิ้งครีมหมุนให้สนิทนะคะเพื่อนๆหมุนให้แน่นๆได้เลยค่ะ ท่อตรงนี้คือท่อส่งก๊าซนั่นเองค่ะ เราจะใส่ก๊าซหลอดที่1ลงไปในกระบอกใส่ก๊าซค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหมุนลงไปได้เลยค่ะ หมุนให้แน่นๆนะคะ เราจะได้ยินเสียงฟีสนั่นคือเสียงของก๊าซทำงานนะคะก๊าซวิ่งเข้าสู่กระบอกวิปเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนี้เรามาเขย่าได้เลยค่ะชุดที่1นะคะเขย่า30 ครั้งค่ะ พอครบ30 ครั้งแล้วเปลี่ยนก๊าซหลอดแรกออกมาได้เลยนะคะ หลอดก๊าซที่ใช้งานแล้วจะเป็นรูแบบนี้นะคะ เปลี่ยนทิ้งเลยใส่ก๊าซหลอดที่2เข้าไปหมุนให้แน่นๆเหมือนเดิมค่ะก๊าซก็จะทำงานดังฟึสเหมือนกันค่ะ หมุนให้สนิทเลยค่ะ หลังจากนี้เรามาเขย่า10 ครั้งนะคะ เขย่าได้เลยค่ะ ข้อดีของการใช้กระบอกวิปปิ้งครีมก็คือใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วนั่นเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววิจะทดลองบีบให้เพื่อนๆดูค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆวิปครีมของเราค่ะสีขาวสวยเลยพร้อมที่จะบีบดีไซน์ตกแต่งบนแก้วเครื่องดื่มเราได้แล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะไปลงมือทำโกโก้ปั่นวิปปิ้งครีมกันเลยค่ะ ใส่ผงโกโก้ลงไปที่2ช้อนชาค่ะ ตามด้วย ICEHOTBEVER AGES Topping 100 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำร้อน 50 ml ค่ะ แล้วตามด้วยน้ำเชื่อม 30 ml ค่ะ เทน้ำเชื่อมลงไปเลยค่ะ หลังจากนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อมานะคะ เท ICEHOTBEVERAGES Topping ลงไปได้ ICEHOTBEVERAGES Topping ช่วยทำให้เนื้อสัมผัสของเครื่องดื่มอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากันดีอีกครั้งค่ะ เราจะได้ส่วนผสมแบบนี้เลยค่ะ หอมครีมนมมากๆเลยนะคะ เรานำส่วนผสมเทลงโถปั่นได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์ เทลงโถปั่นไปเลยค่ะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดให้เข้ากันดี โกโก้ปั่นวิปปิ้งครีม อีกหนึ่งความพิเศษของ ICEHOTBEVERAGES Topping วิปปิ้งครีมที่เป็นได้มากกว่าวิปปิ้งครีมทั่วๆไปค่ะ มาดูโกโก้ปั่นกันเลย ว้าว เนื้อเนียนมากเลย ไปเทใส่แก้วกันเลยค่ะ โกโก้ปั่นด้วยวิปปิ้งครีม น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ top ด้านบนด้วยวิปครีมคอนโดนะคะ ฝาก็จะเป็นฝาโดมค่ะนำมาตัดเองได้เลยนะคะ ปิดฝาค่ะ บีบวิปปิ้งครีมได้เลยค่ะ บีบลงไปประมาณ 3 รอบนะคะ จากนั้นก็ปักหลอดได้เลยค่ะ จากนี้เราก็บีบวิปปิ้งครีมบีบวนขึ้นตามหลอดได้เลยค่ะ เราจะเอาสูงแค่ไหนเราก็ปักหลอดไว้สูงๆแล้วก็บีบวนตามหลอดขึ้นไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยววิจะบีบให้ดูอีก2แก้วนะคะ บีบวิปปิ้งครีม3รอบค่ะ แล้วปักหลอดค่ะ เสียบหลอดลงไปได้เลย บีบวิปปิ้งครีมวนขึ้นตามหลอดได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลย มาต่อแก้วที่3ค่ะ ปิดฝา บีบวิปปิ้งครีม บีบวนขึ้นไปได้เลยค่ะ ปักหลอดค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูงมากๆ ก็ปักหลอดไว้สูงๆให้ยาวๆเข้าไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบวิปปิ้งครีม บีบวน บีบวนขึ้น บีบวนขึ้นตามหลอดได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะผลงานนะคะ ICEHOTBEVERAGES Topping ครีมสำหรับกระบอกทำวิปคู่ใจร้านน้ำค่ะเพื่อนๆ ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็ววิปครีมอยู่ตัวสูง บีบวิปคอนโดสูงดอกคมชัดแบบนี้เลย วิปธรรมดามันไม่ว้าว เราจะต้องเป็นวิปคอนโดสูงๆนะคะเพื่อนๆ โกโก้ปั่นวิปครีม top ด้วยวิปคอนโดอีกหนึ่งเมนูแนะนำเพิ่มยอดขายให้กับร้านน้ำได้เลยค่ะ เนื้อครีมมีสีขาวสวยแล้วเรื่องรสชาติอร่อยอร่อยมากด้วยวิ confirm ค่ะเพื่อนๆ วิทั้งขายทั้งกินนะคะ และวิไม่ได้ confirm คนเดียวนะคะ เสียงตอบรับจากลูกค้าด้วยค่ะ ลูกค้าบอกว่าวิปครีมอร่อย คือครบจบที่กล่องนี้เลย บีบ top บนเครื่องดื่ม บีบ top เป็นโฟมครีมนุ่มๆ เทผสมในเครื่องดื่ม คือตอบโจทย์ร้านน้ำได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วราคาต่อกล่องราคาไม่แพงด้วยค่ะเพื่อนๆ สำหรับรายละเอียดการใช้งานนะคะเพื่อนๆ ที่กล่องจะมีเขียนบอกวันหมดอายุวันผลิตไว้บอกหมดเลยนะคะ น้ำหนักสุทธิกล่องนี้จะอยู่ที่ 907 กรัมต่อกล่องนะคะ อายุและการใช้งานสามารถเก็บได้ 12 เดือนหรือ 1 ปีในการแช่แข็งนะคะ และสามารถเก็บได้ 5 วันในอุณหภูมิแช่เย็น อุณหภูมิ 2-7 องศาค่ะ และข้อควรระวังเลยนะคะเพื่อนๆ ข้อนี้คือเวลาวิปปิ้งครีมละลายเสร็จแล้วไม่สามารถนำเข้าไปแช่ช่องแข็งได้อีกเลยนะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆห้ามลืมวิธีการใช้งาน วิธีเก็บรักษาวันผลิตวันหมดอายุมีบอกไว้ที่ข้างกล่องหมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้กันได้เลยนะคะ สแกน QR code สั่งซื้อออนไลน์กันได้เลยค่ะ และวิจะแปะลิงก์เพจไว้ในส่วนคำอธิบายท้ายคลิปให้เพื่อนๆอีกด้วยนะคะ และยังมีช่องทางจำหน่ายที่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องดื่มเบเกอรี่ทั่วประเทศเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย